โกง โกงศาสนา โกงญาติโกงโยม หลายท่านอาจจะคิดว่าภิกษุ การบวชเนี่ย บวชเพื่อหาอะไรหาเงินหาทอง ไม่ใช่หรอก การที่ภิกษุหาเงินหาทองรับเงินรับทองไปสร้างบ้านให้ลูกให้เมียเนี่ย มันคือการโกงนะ โกงอะไรครับโกงศาสนาโกงพระธรรมโกงพระวินัย เพราะโดยธรรมชาติแล้วในวินัยบัญญัติเนี่ยโดยธรรมชาติของภิกษุนี่ การรับเงินรับทองเนี่ยถือเป็นการโกงพระวินัยไหมโกง แล้วซ้ำร้ายครับขนเอาเงินขนเอาทองเนี่ยไปสร้างบ้านให้ลูกให้เมียถือว่าเป็นการโกงศาสนาไหมโกง ถือเป็นการโกงญาติโยมไหมโกง ศาสนาพุทธ หลักการของศาสนาหลักง่ายๆฟรี ของฟรีครับ ทุกวันนี้คนมันเก่งนะ มันเอาแค่คำพูด พูดเสร็จเรียบร้อยก็แฝงไปด้วยการหาเงินหาทองคนมันชอบอะ แล้วคนก็แปลกนะ ทั้งที่พระสงฆ์องค์เสาเนรจำนวนหนึ่งเขาก็เตือนนะไอ้เรื่องของการเอาเงิน เอาเงินให้พระนี่ เพราะในทางพระพุทธศาสนาภิกษุเนี่ยเว้นขาดเลยนะเงินเนี่ย เงินเนี่ยคือสิ่งที่เว้นขาดเลยเพราะเงินนั้นทำให้เกิดกิเลสอาสวะหรือกิเลสในปัจจุบันทำให้เกิดอาสวะหรือกิเลสในอนาคต กิเลสเกิดจากเงินจากทองทั้งนั้นฮะ และที่สำคัญครับยังทำลายพระสัทธรรมคำสอนด้วย ไม่ยังไม่จบเรื่องนี้อีกยาวครับเรื่องของเงินนี่ยังไม่จบยังพูดอีกยาวครับ จนกว่าคนจะเข้าใจ คนจะรู้เท่าทันเรื่องเงินเรื่องทองครับ ปัญหาคือคนไหนที่รับฟังได้ฟังฟังไม่ได้ป้ายหน้ามีอยู่เท่านั้นเอง ป้ายหน้าครับ วันนี้มีท่านผู้หนึ่งครับมีกลุ่มหนึ่ง พูดกันเรื่องถ้ามีเงินเป้าหมายเป็นเป้าหมายก็พังสิ เพิ่งจะคิดได้เหรอ คือพูดง่ายๆเพิ่งจะคิดได้เหรอครับก่อนนี้คนกลุ่มนี้ทำลายสัจธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าย่อยยับป่นปี้ หาเงินหาทองไปสร้างบ้านให้ลูกให้เมียย่อยยับป่นปี้ พออาตมาพูดหนักเข้าหนักเข้าหนักเข้า เริ่มที่จะบอกว่าถ้ามีเงินเป็นเป้าหมายก็พระศาสนาเราก็พังสิ ในขณะที่อดีต คือโดยหลักแล้วเนี่ยจะใครก็ตามจะพระจะโยมจะภิกษุจะโยมก็ตามครับ การเดินเข้ามาในศาสนาส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่งแฝงไปด้วยการขอรับบริจาค แฝงไปด้วยผลประโยชน์ครับ ผลประโยชน์จำนวนมหาศาลบางคนถึงขนาดรวยเลยนะครับภิกษุบางคนก็รวยญาติรวย ภิกษุ คือต้องอนุโมทนาบุญกับหลวงพ่อ เจ้าคณะหนใหญ่ทางภาคใต้ใช่ไหม ท่านนั่งรถไฟเข้ากรุงเทพ ยังมีโยมส่วนหนึ่งยังไปบอกว่าลูกศิษย์ลูกหาน่าจะจองตั๋วเครื่องบินให้หลวงพ่อ ก็หลวงพ่อท่านนั่งรถไฟก็ดีแล้วมันสง่างาม สง่างาม จะไปถือสาอะไรกับเศรษฐีหัวล้านทั้งหลายนี่นั่ง นำขบวนด้วยรถ ยังกับคณะรัฐมนตรีเดินทางไปไหน แล้วนั่งรถคันละสิบล้านนู่นนะ เราก็ไปดูความต่างดิ คนที่กิเลสหนากับคนที่เขาไม่ค่อยจะมีกิเลสมันก็ต่างกันอยู่แล้วครับ คำว่าภิกษุเนี่ยไม่ได้ทุกวันนี้เราต้องยอมรับส่วนความจริงส่วนหนึ่งว่า กลุ่มหนึ่ง ตั้งอกตั้งใจบวชมาหาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียไม่ได้บวชมาเพื่อ ขัดเกลาเบาบางกิเลสแต่ประการใด เบาบางกิเลสไหมคือ เป็นไปเพื่อการขัดเกลาไหมคือ ไปดู ทุกวันนี้ที่อวดกันอวดยอดเงินครับ อวดยอดเงินเจริญพรคุณโยมถ้าเราดูในวินัยบัญญัติข้อห้ามรับเงินรับทองพระพุทธเจ้าบอกว่าการรับเงินรับทองไม่ใช่กิจของสงฆ์นะ พูดได้เต็มปากเลยไม่ใช่กิจของสงฆ์เนี่ยพระไตรปิฎกโกศยวรรค สิกขาบทที่แปด ในธรรมบทเรื่องที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บรรทัดที่ยี่สิบห้าพระพุทธองค์ได้ทรงตำหนิเอาไว้ดูกระโมดูกระโมฆะบุรุษการกระทำของเธอนั้นไม่เหมาะไม่สมไม่สมควรไม่ใช่ กิจของสงฆ์ครับ พูดง่ายๆไม่ใช่กิจของสมณะพระองค์ตรัสเอาตรงตัวว่าไม่ใช่กิจของสมณะครับ สมณะในธรรมวินัยนี้ย่อมไม่ ไม่หานั่นแหละครับ มันมันใช้กรรมการไม่ได้นะ เงินส่วนของวัดเนี่ยของกรรมการที่วัดเขาบริหารกรรมการบริหารเนี่ย ภิกษุจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวไม่ได้ เพราะใช้ให้ผู้อื่นเก็บก็ไม่ได้ครับพระองค์บัญญัติต้นบัญญัติของเรื่องนี้ก็คือพระอุปนันทสักยบุตรเนี่ย พระองค์บอกว่าอันหนึ่งภิกษุใดรับก็ดีใช้ให้ผู้อื่นรับก็ดีครับเก็บเองก็ดีใช้ให้ผู้อื่นเก็บก็ดีต้องอาบัตินิสกิยปาจิตตีครับ แม้แต่ยินดีในเงินในทองที่เขาเก็บไว้ให้เนี่ยก็ต้องอาบัตินิสกิยปาจิตตี คือไม่ได้แต่ต้องเลยครับแต่ยินดีที่ญาติโยมเก็บไว้ให้เนี่ยนิสกิยปาจิตตี คือพูดง่ายๆเนี่ยเงินเป็นไปเพื่ออะไรครับเป็นไปเพื่อกิเลสในปัจจุบันและอนาคต ทุกวันนี้ ในประเทศไทยเนี่ยผมอาจใช้คำไม่ถูกครับใช้คำไม่เป็นเจริญพรจริงๆไม่ได้ครับ วินัยบัญญัติไม่มีครับไม่พระพุทธเจ้าไม่เปิดช่องให้รับครับ พระพุทธเจ้าไม่เปิดช่องให้รับเลยครับไม่มีคำไม่มีการรับเงินรับทองอยู่ในทางพระพุทธศาสนาไม่มีช่อง ไปดูต้นบัญญัติหรือไปดูวินัยบัญญัติก็ดีจะเป็นอนุบัญญัติไปดูอรรถกถาก็ดีครับไม่มีครับไม่มีตรงไหนครับไวยาวัจกรก็ไม่มี เพราะพระองค์ตีกรอบไว้แล้วว่ารับเองใช้บุญรับจะไปใช้ไวยาวัจกรรับได้ไหมไม่ได้ มันไม่ได้ครับ ปัญหาคือทุกวันนี้ใช้เอากิเลสของตัวเองเป็นตัวตั้งครับแล้วเอาศาสนานี่หาเงิน พูดง่ายๆก็คือโกงศาสนานั่นแหละแล้วก็โกงโยม บอกโยมว่าจะเอามาแต่อาตมาก็วันนี้อนุโมทนาสาธุการสำหรับคุณโยมที่ ถวายคอมคอมพิวเตอร์ ยี่ห้อยี่ห้อดังเลยล่ะนี่ ถวายคอมพิวเตอร์มาเครื่องหนึ่งนะครับ เพื่อใช้ในการบรรยายครับ เพื่อใช้ในการบรรยาย ปลอมพระที่รับเงินรับทองนะพระปลอม ถ้าภิกษุแท้จริงต้องไม่รับเงินรับทอง ไม่หาเงินหาทองไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียครับ ฉะนั้นกรณีถ้าจะบอกว่าพระปลอมให้ดูตรงที่หาเงินหาทองนะ ไอ้พวกลงหน้าหน้าทองไอ้พวกอาบน้ำมนต์ไอ้พวกพวกพ่นน้ำหมาก ปลุกเสกลงเลขยันเนี่ย นั่นน่ะปลอม พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนครับ และยังพระองค์ยังห้ามเอาไว้อีกใช่ไม่ใช่ ปลอมให้ดูภิกษุนอกไม่ใช่ภิกษุในธรรมวินัย เพราะพระองค์จำแนกนี่ แยกเอาไว้ค่อนข้างชัดเจน กรณีที่ไปบอกว่า ให้ไวยาไว้ก่อนรับแทนไม่มีหรอกอ่านอยู่ในเนี้ย ไม่มีครับ เหตุผลกลใดทำไมบิดเบือนพระสัทธรรมคำสอนก็เพราะกิเลสมันพาบิดเบือนไง พระรับคอมพิวเตอร์ยิ่งปลอมอืม อือ แต่ในวินัยบัญญัติเขาไม่ได้ห้ามเขามาเพื่อการศึกษา พระไลฟ์สดก็ปลอมอืม <coughs> แปลว่าท่านเองก็ไม่รับเงินถูกต้องไหมครับก็ถูกต้องไง แล้วไงอ่ะ วินัยบัญญัติเป็นแบบนี้อาตมาก็เทศนาตามนี้ไง แต่ถ้าโยมยังอยากอยากถวายอยู่ก็ไม่เป็นไร แต่ปัญหาคือคุณต้องรู้ไว้อย่างหนึ่งพระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่ใช่กิจของสมณะ การรับเงินรับทองเนี่ย เอาแล้วมันผิดตรงไหนอ่ะที่พระจะเทศนาตามความเป็นจริงอ่ะ ก็ไม่รู้จะบอกยังไงเนี่ยไอ้ยักษ์คริสตันสำนักงานพระพุทธศาสนาทำไมไม่ดำเนินการอะไรสักอย่างคะ คือสำนักพุทธนั้นมีหน้าที่สนองงานคณะสงฆ์นะ กิจของจริงๆแล้วภิกษุนะ อยู่ในกุฏิก็ได้ อยู่ในที่มุงบังก็ได้อยู่ป่าก็ดีอยู่เรือนว่างก็ดี อยู่คนต้นไม้ก็ดีใครปรารถนาจะอยู่คนต้นไม้ก็ได้ถ้าเอาตามวินัยบัญญัติจริงๆนั่นนะ เพียงแต่ต้องปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ใช่ไม่ใช่ ฉะนั้นการรับเงินรับทองการหาเงินหาทองจนไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย จริงๆแล้วอาตมานั้นอยากจะเรียกร้องให้กับผู้หลักผู้ใหญ่นี่ครับ ช่วยตรวจตรวจสอบญาติหลวงพ่อหลวงตาที่ปักหมุดเลขบัญชีกันรวยๆเนี่ยไอ้อวดรถเบนซ์รถบีเอ็มเนี่ย ว่ามีการโกงศาสนากันบ้างหรือเปล่าเนี่ย นึกออกไหมครับว่ากันมีการโกงศาสนาบ้างหรือเปล่า ครูรับมาสอนนักเรียนแบบที่เราผิดหมดสิครับถ้าพูดว่าอาจารย์สอนธรรมะแบบอาตมาไม่ได้สอน วินัยบัญญัติท่านบัญญัติไว้อย่างนี้ ปัญหาคือคุณน่ะพากันรับนั่นน่ะคุณพากันทำลายพระสัทธรรมคำสอน พระองค์บอกว่าการไม่รับเงินรับทองเนี่ยเพื่อความตั้งมั่นแห่งพระสัทธรรม มีคำสอนอยู่นี้อย่างเงี้ยอยู่ในพระไตรปิฎกนั่นนะมีอยู่ในวินัยบัญญัตินั่นนะ มันจะไปเกี่ยวอะไรกับอาตมาสอนล่ะอาตมาไม่ได้สอน แต่สิ่งนี้พระองค์บัญญัติไว้จริงๆเอามาเล่าให้คุณฟัง คุณจะฟังก็ฟังคุณไม่ฟังก็แล้วแต่แต่อาตมาเล่าตามความเป็นจริงนี่คือสัตว์จริง ภิกษุในธรรมวินัยนั้นรับเงินได้ไหมพระพุทธองค์บอกว่ารับไม่ได้ ส่วนใครจะรับก็แล้วแต่คุณแต่โยมก็ต้องรู้ว่าพระพุทธเจ้าบัญญัติว่าแม้แต่กหาปณะเดียวเนี่ย พระองค์ยังบอกว่าเป็นโมฆะบุรุษเลย พระองค์ได้ถามเนี่ย เนี่ย ถามพระไอ อุปนันทสายบุตรว่า ดูกระอุปนันทะข่าวว่าเธอรับรูปิยะจริงหรือ พระอุปนันทศากยบุตรตรัสว่าจริงพระพุทธเจ้าข้า พระพุทธองค์ทรงตำหนิว่าดูกระโมฆะบุรุษ การกระทำของเธอนั้นไม่เหมาะไม่สมไม่ควรเนี่ยพระพุทธองค์ตัดกับ ตัดกับไอ้อุปนันทะศากยบุตรเนี่ยมันก็เท่ากับตัดกับภิกษุทุกรูปทุกนามรวมทั้งในปัจจุบันด้วย ว่าการรับเงินรับทองมันไม่เหมาะสมมันไม่ถูกต้องมันไม่ใช่กิจของสมณะ หมายความว่าสมณะทั้งหลายไม่พึงทำส่วนใครจะหน้าด้านทำก็ทำไปแต่โยมก็ควรจะรู้เท่าทันว่าพระพุทธเจ้าห้ามเอาไว้นี่ อาตมาก็ไม่ได้จะไปว่าอะไรล่ะใครอยากรับก็รับนี่ก็เราก็บวชมาหาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียกันอยู่แล้วนี่ไปเอาอะไรมากล่ะ ถ้าแล้วถ้ารับเงินมาพัฒนาวัดล่ะครับ มันวินัยบัญญัติเขาไม่ได้เปิดช่องครับการสร้างกุฏิวิหารลานเจดีย์พระพุทธเจ้าเอาตามวินัยบัญญัติจริงๆเอาตามพุทธประวัติจริงๆนะ พระพุทธเจ้าไม่พาทำครับ มันเป็นเรื่องของบาสกบาสิกาเขา พระทุกรูปรู้หมดแหละทำไมจะไม่รู้อ่ะ แต่ไม่พูด ไม่พูดอาตมาไม่วัดอยู่หรอก เหตุที่ไม่พูดเพราะอะไรถ้าพูดก็หาเงินหาทองไม่ได้ไง ปัญหาคือมันมีบางกลุ่มหาแล้วขนไปสร้างบ้านให้ลูกให้เมียคุณดูกรณีที่คมกับเน้นคำนี่ แล้วทีนี้มันเป็นปัญหาลูกโซ่เนี่ย โน่นน่ะไปยันญาติโยมสาธุชนแทนที่จะเข้าใจตามหลักความจริงในทางพระพุทธศาสนาว่าการทำบุญในทางศาสนา ไม่ได้หมายความว่าเอาเงินซื้อบุญ ในบ้านเรานี่ปิดปากกันให้เอาเงินซื้อบุญ เออกรณีสมีคำกับทิศคมเนี่ยมีให้เห็นเป็นตัวอย่าง ว่าถ้าพระรับเงินรับทองเป็นอย่างไรนี่ คือจริงๆแล้วเนี่ยแล้วพระรับคอมอัตบริขารข้อไหนครับ แล้วพระรับคอมอัตบริขารข้อไหนอะไรอ่ะ จริงๆแล้วสมุดหนังสือสิ่งที่เขาแปลงจากเงินไปแล้วเนี่ยก็รับได้อยู่แล้วนี่ คอมนี่อาตมาเอามาใช้ในการบรรยายเรื่องนี้แหละ อนุโมทนาสาธุการกับคุณโยม ถ้าจะมากก็ตรงที่เขาจะเรียกว่า แล้วท่านอยู่ล่ะต้องใช้เงินไหมอ่ะ ที่ท่านอยู่อาตมาไม่ได้ใช้เงินนะ ไม่ได้ใช้เงิน ความจริงนะคุณใช้ชื่อหมอศรีธัญญาเนี่ย ตามหลักของความจริงก็คือ <coughs> อาตมาเอาวินัยบัญญัติมาพูดครับถ้าค่อยพูดขนาดนี้แล้ว มันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะ ค่อยพูดขนาดนี้มันจะมีใครที่ไหนเอาเงินให้ค่อยแล้วกิจนิมนต์ค่อยก็ไม่ได้รับ ค่อยไม่ได้รับกิจนิมนต์ครับแล้วค่อยไม่มีที่นี่ไม่มีหมดกฐินผ้าป่าปักหมุปักหมุดค่อยไม่มีสักอย่างครับ หลายคนอาจจะสงสัยเอาแล้วท่านเอาเงินที่ไหนใช้ ค่าไฟก็มีโยมดูแลครับ ค่าอินเทอร์เน็ตมีโยมดูแลครับค่าโทรศัพท์ทุกเครื่องนี่มีโยมดูแล แม้แต่คอมที่อาตมาใช้ทุกเครื่องนี่โยมเขาซื้อให้หมด ถ้าพระสงฆ์องค์สามเณรไม่รับแล้วโยมเขาก็ดูแล โยมเขาก็ดูแลให้อย่าไปคิดเลยเรื่องนั้นนะปัญหาที่อาตมาพูดก็คือโกงเอาของศาสนาเนี่ยสมมุติอาตมาขอรับบริจาคเงินคุณโยมมาซื้อคอมสักเครื่องเนี่ย เสร็จเรียบร้อยยักย้ายถ่ายโอนโกงไปไม่ซื้อคอมจริงๆครับ เอาส่งไปให้ลูกให้เมียนั่นนะ บางทีก็อ้างว่าจะเอาเงินมาสร้างกุฏิศาลาวิหารลานเจดีย์ร้อยหลังอย่างเงี้ย อ้างว่าหลังละสองแสนห้า ถ้าเราดูจากเหล็กเนี่ยมันไม่เกินห้าหมื่นครับแต่ละหลังนะโดยเฉพาะถ้าไม่ได้ใช้ไม่ได้จ้างคนงานด้วยซ้ำครับ ยิ่งหมดไม่ถึงห้าหมื่นครับ ฉะนั้นร้อยหลังก็มันก็อยู่ประมาณสี่ห้าแสนนะ มันไม่ถึงครับ แต่สุดท้ายก็ยักย้ายถ่ายโอนเงินจำนวนบางทีหาเงินจากคอนเทนต์พวกนี้ได้เป็นร้อยล้านพันล้าน แล้วยักย้ายถ่ายโอนไปสร้างบ้านให้ลูกให้เมียให้แม่อย่างอย่างกรณีที่คมกับเนนคำเห็นนะ คุณเรียกว่าโกงไหมล่ะ โกงไหมโกงศาสนาน่ะโกงโยมโกงศาสนา ก็เข้าข่ายว่าโกงอยู่แล้วเนี่ย ปัญหาคือทำไมเราจะรู้ไม่เท่าทันนะอาตมาก็ประกาศพระสัทธรรมคำสอนตามความเป็นจริงนะ ใช่ไม่ใช่ล่ะ พอไม่แก้ไขเรื่องพระรับเงินพวกอลัชชีก็เห็นช่องทาง คือทุกวันเนี่ยทำทุกวิธีทางเนี่ย ขออนุญาตนะ อันนี้อาตมาไม่เคยอนุญาตให้ใครพิมพ์ชื่อใครขึ้นมาในช่องนะครับ ขออนุญาตบล็อกเลยก็แล้วกันนะ ไปใช้ชื่อคำว่าหมอศรีธัญญงธัญญาไปเสียชื่อเขา ขออนุญาตนะ แล้วไปเสียชื่อเขา ใครรับเงินรับทองกับคนนั้นแหละ แล้ววินัยบัญญัติมันพูดกลางๆนี่ไปพูดถึงใครอ่ะ ถ้ามีใครขนเงินไปสร้างบ้านให้ลูกให้เมียให้แม่ให้น้องพวกนั้นแหละโกงอ่ะ จะหน้าไหนก็หน้านั้นแหละโกงอ่ะ โกงศาสนาเข้าข่ายปาราชิกถือว่าลักทรัพย์ศาสนา ใช่ไม่ใช่ เอาวินัยบัญญัติมาพูดสิ ภิกษุลัก มีไถยจิตลักขโมยของเขาเนี่ยเกินห้ามาสกมันเท่ากับขโมยศาสนาปะล่ะ ขโมยเงินศาสนาไปสร้างบ้านให้ลูกให้เมียสร้างคอนเทนต์บวชพระบวชชี แล้วเงินที่ได้จำนวนหนึ่งก็เอาไปสร้างบ้านให้ลูกให้เมียโกงปะล่ะขโมยปะล่ะปาราชิกปะล่ะ ก็พิจารณาสิโยมก็ต้องรู้เท่าทันก็ไปคิดกันเองนะ อาตมาไม่ได้พูดถึงใครครับ แต่หลักมันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเนี่ยเรื่องนี้นะ อย่างอาตมาเนี่ยขนเงินออกไปเนี่ยใช่พากันปกป้องแทนที่จะปกป้องพระธรรมพระวินัยพระพุทธเจ้า กลับไปปกป้องอลัชชี <coughs> พยายามที่จะปกป้องอลัชชีเศรษฐีหัวล้านกัน คำถามที่อาตมาอยากจะถามแค่ว่าการขโมยเงินศาสนาไปสร้างบ้านให้ลูกให้เมียเนี่ยโกงไหม เท่ากับ <coughs> เท่ากับขโมยไหมถ้าขโมยเนี่ยปาราชิกไหมมันก็แค่นั้นเอง